สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเที่ยวแรกครับ โอ้ เจ้าม้าขาวมาแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นกับรถเสี่ยบอยอีกแล้วครับ โอ้ ม้าขาวไหม ยังหล่ออ่ะ ถ้าถอดกันชนออกนี่หล่อกว่านี้นะครับ โอ้ น่ากลัวตัวนี่ โอ้ รถแรงครับ
บอยทำอะไร เสี่ยบอย รู้สึกว่าจะ
นี่ละ รถซิ่งก็อย่างนี้แหละ ครับ
นี่รถซิ่งเหรอ
โอ้โห สายจวดเด่น
สายจวดครับ
แล่นนำบ่ทันแล้ว ว่าไงช่าง เป็นไรครับ
ไงครับเสี่ยบอย เฮ้ย ดูหน้าตา เครียดด้วยนี่ เครียดอะไรวะ เราทำงานอย่าไปเครียด โอ้
อะไรนะ
เนี่ย
เขาได้อะไรมาใหม่
เฮ้ย อะไรเนี่ย กล้องวะ ติดกล้องครับ
กล้องอะไรอยู่เนี่ย อิหยังวะ เอ้า มันคืออะไรวะ
กล้องอันนู้นไง
กล้องอะไร
กล้องเอาวัดบูดเลย
อ๋อ
แปะเข้าไปเลย
เอกท่าแต่สะดือ แต่สะดือวะ โอ้ย บ้า ขาจับกระจกหักนะครับ เหล็กรูมันขาด มันสั่นแรงครับ น้องบอกนาว น้องบอกนาว
สนใจอยากได้ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวไว้กิน เอิ้นเอาพวกเอานะครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเจ้าเก่ามาแล้วเด้อ
บ่ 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 บ่เอาหรอก
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
ไม่เอาหรอก
บ่ บ่ บ่เอาหรอกครับ
เนี่ย ประกับจับขากระจกหลุด ขาด มันโยกแรงครับ <coughs> ถอดออกซะ ถอดออก
ถอดกระจกข้างออกเลย ครับ
เอิดกอใจมือกราวอยู่เนาะที่เนาะ ว่ามือที่
เห็นมัน
เนาะ เนี่ย เครื่องมือ
เทข้างใน
เทนู่นเหรอ
ปลายางเลย
ไม่หมดเท ข้างหน้า เทปะยางเลยเทข้างหน้า
เร็วเดี๋ยวเขาเซ็งเลย
โอ้เป็นแซงเจ้า
บาดเจ็บเล็กน้อยครับเพิ่งวิ่งได้เที่ยวเดียวครับ
อยากแซงแซงโลด แซงแซงโลด
เฮ้ยทำไมเสียงงั้นล่ะ สับสองเลย
ไอ้มอพีเนาะ
ฮะ
ไอ้มอพี
เห็นมือเดียว เอ้าพี่ตาลมาทางไหน
มาทางนั้นเหรอ
ทางเนี้ย เอาคือว่าเห็นว่างั้น
เอ๊ะผ่านไป
โอ้รถเกี่ยวขึ้นบ่อแล้วครับ อันนี้ขับนิ่มๆอ่ะนิ่มมากอ่ะ โอ้สั่นไหม มือสั่นครับ ไม่ได้ถอน ดูเสียบอยใส่ยังไม่เสร็จครับ รีบใส่เร็วเขาได้คนละ 4-5 เที่ยวแล้วนะ วันนี้พี่เราน้อยก็สบายครับ
ใส่ไปก็ไปจอดนอน
มันเข้าไปจอด
โอ้ ควันครับ
เอาไว้หยอดไอ้นี่ไง
โดนน้ำก็อันนี้หมดแล้ว ถ้าโดนน้ำก็ผุหมด
เอาไว้กล่องอะไรเนาะเอาไว้ข้างหน้า
เรามองไม่เห็นหนู
กำลังหยอดมองไม่เห็นตี
แล้วขาจับอีกข้างนึงครับข้างนู้นถอดเสร็จแล้ว อ๋อถอดธงมาแล้วครับ
ไม่เนาะวันนี้วิ่ง สี่คันเอง
นี่เหรอวิ่งสบายๆเลยสี่คัน
ไมโครไม่ค่อยเหนื่อย
โอ้หมอตาลสับสองแล้วครับเนี่ย วันนี้ก็วิ่งกันอยู่สี่คันครับ แบบไม่โคสบายอ่ะวันเนี้ย โอ้โอ้ขึ้นเกียร์สองเลยอ่ะ โอ้สบายสบายอยู่แล้ว เอ้า
แก้ว
เขาคือหู้บัดนี้ ฮะ ยัง
อะไรยินน้องเสียงของนายนนท์นั่ง
มีรถร่วมมาร่วมอีกแล้วครับ ว้าว ขากระจก ขากระจก ขากระจกหลุดแรงจับ
รถว่ะ น้ำมันสดไปตัน
ไม่ได้พูดมันหักขา
เออก็นั่นแหละก็มันหลุดนั่นแหละมันขาดเนาะ
ฟันเนาะ เอานะ ถ้าอาจารย์พูดนั่งขับไว้ก็ชิวอ่ะ
อ้าว
ชิวแล้ววันนี้รถดีๆแล้ว
โอ้มาอีกคันนึงแล้วเนาะ เห็นแดงๆเมื่อกี้เนาะรถใครไม่รู้
อ๋อไม่น่า แต่ว่าไอ้คันไหนว่าท่อดัง เกมให้เรานี่แล้ว
ไหน
ที่งานไหนอะไร
ไอ้คันสีเหลืองนั่นนะ สีเหลืองท่อดังก็นี่แหละ คันนี้แหละ
มันขับให้มันเบาก็ได้พวกมันอ่ะถ้ามันจะขับอ่ะ ไม่นะ
บัว
เขาชอบเอากันต่อเอาคันนมบอล
บัวโอ้คันสีแดงเอานี่ไง นี่แหละอะไรสังกัด สองคันเด้มีคันสีเหลืองอีกคันหนึ่ง
สีเหลือง
เออไอ อะไรวะไออะไรวะเหลืองอารามอะไรเขานะ
รามงามเท่
เออ
เริ่มมาเรื่อย
เดี๋ยวก็มา ทีนี้ก็ปั้นจิเก้เอ๊ะนี่
ๆนี่
มับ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 หวานเนยหลัง
เนี่ยดู
เออ
ชกกำบาลเลยเหรอ
ไม่ได้ขี้ได้เยี่ยวเลยแหละแมคโครอ่ะเอามาเยอะ
อาเบมู อาดูตัวตนเด็ก มันมาน้อง
นี่หมวกมันสั่นด้วยแหละ ผมมาอีกแล้วหมอผีมาแล้ว หมอผีมาแล้วเห็นรถหมอผีแล้ว กำลังขยับขยายครับ
นาทีมาแล้วอ่ะ
นั่นดิ นั่นเห็นบ่ได้ยินบ่ ฟาด
โอ้ลืมเอาดินเปียกตรงนั้น
ฮะ
ไปแค่นั้น
ครับโอ้หายหน้าหายตาไปนานครับหมอผี เป็นไง
เบรก
ท่อดังครับ เรียบร้อยแล้ว ได้วิ่งกับเขาแล้ว เสร็จแล้วครับ
กลับ
เสียบอยพร้อมวิ่งแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ